โอ้วันนี้มาเล่นโบว์ลิ่งดีกว่าเว้ย
เฮ้ยนี่นายทำอะไรอยู่บอมบี้
ฉันก็กำลังเล่นโบว์ลิ่งไงล่ะ
ให้ฉันเล่นด้วยได้ไหม ก็มาดิครับ
โอ้วันนี้มาเล่นโบว์ลิ่งดีกว่าเว้ย อืมฝึกฝีมือดีกว่าเราไม่ได้เล่นมานานแล้วเฮ้ยแต่ว่าเรามีแต่ลูกบาสนี่หว่าแต่อย่างน้อยก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็ได้ฝึกแล้ววะ
เฮ้ย
อ้าวอะไรน๊อตหน๋อย
นี่นายทำอะไรอยู่บอมบี้
ฉันก็กำลังเล่นโบว์ลิ่งไงล่ะแต่ฉันใช้ลูกบาสอ่ะ
ให้ฉันเล่นด้วยได้ไหม
แต่ฉันมีลูกบาสลูกเดียวนะถ้านายจะเล่นน่ะ นายต้องมีลูกบาสอีกลูกนึง
ฉันไม่มีหรอกลูกบาสอ่ะมีแต่ลูกบอลนี่แหละเล่นด้วยได้ไหม
เอาก็ได้ก็ได้เอาลูกบอลก็ได้มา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 
จริงเหรอบอมบี้
เอาเอาโยนตามเส้นนี้นะ
แต่แต่ฉันไม่ถนัดน่ะฉันเตะเอาได้ไหมเพื่อน
ได้สิแต่ว่าต้องลงทุกลูกนะเพราะว่าเมื่อกี้ฉันลงทุกลูกนะเว้ย
ปะโถเรื่องโยนน่ะฉันสู้นายไม่ได้หรอกแต่ถ้าเป็นเรื่องเตะก็มาดิครับ ดู ดูซะให้เต็มตา
ฉันไม่รักคุณ
เฮ้ย
เฮ้ยนอตหน๋อย
โอ้ย ศอก คุณอา คุณอาเป็นอะไรไหมครับ
โอ้ย หนูทำไมหนูทำแบบนี้เนี่ย เล่นลูกบอลในบ้านอ่ะทำไมหนูไม่ปิดประตูให้มิดชิดล่ะ เห็นไหมเนี่ยบอลมันมาตัดหน้ารถคนอื่นน่ะถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์หรือว่าเป็นรถใหญ่น่ะ มันจะอันตรายกว่านี้นะลูกดีนะที่เป็นแค่จักรยานน่ะน้ายังพอทรงตัวได้หนูอย่าทำแบบนี้อีกนะคนอื่นเขาเดือดร้อนน่ะแล้วหนูจะรับผิดชอบเขายังไงน้าเจ็บแบบนี้เนี่ย หนูต้องรับผิดชอบน้านะนี่เป็นครั้งแรกของน้าเลยนะเนี่ย
ครับคุณน้าต่อไปเนี้ยพวกผมจะปิดประตูให้มิดชิดแล้วครับจะไม่ให้อุปกรณ์กีฬาออกมานอกถนนเลยครับจะได้ไม่โดนคนอื่นเดือดร้อนครับ
ดูแลน้าด้วยนะดูแลรักษาแผลน้าด้วยนะ
ได้ครับเดี๋ยวผมจะดูแลค่ารักษาให้ครับ
แผลใจของน้า
ไปครับคุณน้าเดี๋ยวผมพาคุณน้าไปรักษา
มาเดี๋ยวฉันจับทางนี้ เฮ้ยเฮ้ยคุณน้าเป็นอะไรครับ
สงสัยน้ากระตุกนะพอดีน้าเอาหลังลงนะเส้นอาจกระตุกนิดหน่อยนะโอ้ยโอ้ย
พวกเฮาเด็กหน้าแก่เฒ่ากว่าแม่ของพวกเจ้า เฒ่าหลายจนว่าเขา คิดว่าเฮาอายุสามสิบ คิดว่าเฮาอายุสามสิบ